เราจะมาทำ one day with me กันนะทุกคน
กำลังใจดีหรือเปล่า
มันเหมาะสมเหมาะมงทุกคน มาเจอน้องตัวนี้แช่ตู้เย็นเข้าไปอีกนะทุกคนแบบโคตรฟินอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาแปลก เพราะว่าเราจะมาทำ one day with me กันนะทุกคนเดี๋ยวก็เป็นวันที่อยู่บ้าน แล้วก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือการอาบน้ำน้องลูกเหม็นนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เออมันจะยุ่งสักแค่ไหนเนาะฮัลโหล ฮัลโหลตื่นแล้วเหรอครับ ครับ ครับครับ ลูกชายพังกง ฮัลโหล ต่อไปนะทุกคนเราก็จะมาทำบาฟให้น้องลูกเหม็นนะ โดยจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะ แล้วก็ไก่สดในการทำอาหารเช้าให้ลูกชายเรากินนะจ๊ะ
มามาเลย อโยยอโยย
ทุกคนหลังจากที่ปริมให้อาหารน้องลูกเหม็นเสร็จแล้วนะ เราก็จะปล่อยให้น้องแบบอึให้น้องฉี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกก็หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าหนักหน่วงที่สุดของวันนี้แล้ว นั่นก็คือการอาบน้ำให้ลูกเหม็นนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะแบบยุ่งวุ่นวายขนาดไหนกันนะ มาแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำน้องลูกเหม็นกันนะ เพื่อนๆเอาจริงๆคือแบบกลิ่นเน่ามากน้องอ่ะเขาจะปล่อยเป็นพวกแบบน้ำมันน้ำมันมาตามหลังอะไรแบบนี้จะเห็นได้ชัดเห็นป่ะตรงนี้มันจะดูเปียกๆหน่อยอ่ะกลิ่นมันจะเหม็นมาจากน้ำมันตรงนี้แล้วเว้ยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอาบน้ำไปพร้อมๆกันเลย นั่งบนแม่ อันนี้เราก็จะใช้เป็นเจลอาบน้ำของพวกแบบลูกแมว ถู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  อ้ายลูกแมน ทุกคนตอนนี้คือแบบเป็นเปียกแบบเปียกหมดทั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวก็ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนแต่งหน้าเลยจ้า อ่ะทุกคนเราก็มาเริ่มต้นการแต่งหน้าพร้อมไปกับการอัปเดตชีวงชีวิตเนาะช่วงนี้มีเพื่อนๆถามมาในแบบ
เรียนเยอะมากๆว่าแบบเอ้ยพี่ปิมตอนนี้พี่ปิมทำอะไรอยู่คะพี่ปิมทำงานประจำอะไรอยู่เออชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
ก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันในคลิปนี้นะเพื่อนๆ อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ปิมได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของปิมนั่นก็คือสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้หลักๆที่ทำอยู่ก็จะมีเอ่อเป็นการอ่านหนังสือสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมทุกคน แล้วซึ่งสิ่งนี้เป็นอะไรที่
มันต้องอ่านเยอะากๆอะเออค่าสอบมันก็แพงอะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือเยอะมากๆ
เพื่อที่จะเตรียมตัวไปสอบนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็คือตอนเช้าตื่นมาดูแลน้องลูกเหม็นเคลียร์พวกแบบอีเมล พวกงานเกี่ยวกับ YouTube ตอนบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยปิมก็จะอ่านหนังสือแบบทั้งวันเลยทุก
มันยากอะทุกคนแบบถึงเราเรียนจบมาแต่แบบเออมันก็เรียนจบมาสักปีนึงแล้วนึกออกปะแล้วมันก็แบบค่อนข้างลืมๆไปบ้างแล้ว
เหนื่อยมากๆเลยทุกคนช่วงนี้ก็เหมือนจะโทรมแต่ก็แอบไม่โทรม เพราะว่าเอ้ย
มีกำลังใจดีหรือเปล่าก็ประมาณนั้น
ส่วนเพื่อนๆก็ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องแบบเออสถานะหัวใจอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ไปว่าตอนนี้โสดนะจ๊ะตอนแรกอะเข้าใจว่า
โสดอะจะมีแบบว่าเวลาของชีวิตมากขึ้นใช่ไหม
ทำไปทำมาทุกคนคือแบบยุ่งกว่าเดิมเพราะว่าเราต้องแบบดูแลตัวเองมากขึ้นเออแล้วทีเนี้ยเราก็แบบไปเรียนทำกับข้งทำกับข้าวกับที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะก็กลายเป็นว่าจากชีวิตที่ไม่ยุ่งจนกลายเป็นชีวิตที่ยุ่งมากไปเลยทีเดียวตอนนี้ อันนี้คือเป็นรองพื้นที่ชอบแบบหวีดตั้งแต่เขาออกมาจนถึงตอนนี้ก็ยังหวีดอยู่นะก็เป็นชูยูมระรุ่นอ่า Unlimited นะจ๊ะ อันนี้เป็นสี เจ็ดห้าสี่ Medium Beige นะจ๊ะที่ปิมใช้ จริงๆอะแต่งหน้าอยู่บ้านอะปิมไม่ได้ลงรองพื้นหรอกเว้ย แต่ว่าวันนี้เอ้ยมีความว่าถ่ายแบบ one day with me ป้ามันก็เลยต้องสวยนิดนึง
ช่วงนี้ก็ enjoy enjoy eating enjoy ออกกำลังกาย enjoy ทุกๆอย่าง enjoy ชีวิตมากๆ
เนี่ยเวลาประจำเดือนมาปิมชอบเป็นสิวตรงแบบช่วงคางตรงนี้ตลอดเลย เดี๋ยววันนี้แม่ต้องถามแน่เลยทำไมแกอยู่บ้านแกแต่งหน้าแกลงรองพื้นทำไม จ้าดาเสร็จแล้วทุกคนเป็นไงผิวสวยเนาะ ขนาดแบบลงหยาบหยาบหยาบมากอะเอาจริงๆ ปิมว่าต้องมีคนจำปิมไม่ได้แน่ๆเลยเมื่อเช้าเพราะว่าจริงๆอ่ะปิมเป็นคนแบบแต่งหน้าแล้วเปลี่ยนเอาจริงๆไม่ได้เป็นคนแบบโอ๊ยสวยอะไรเหมือนที่ทุกคนชมกันหรอกแต่ว่าเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วหน้าเปลี่ยน อ่าเริ่มเกินละเริ่มเกิน feel อยู่บ้านไปละ
เดี๋ยวพอปิมอ่าแต่งหน้าเสร็จนะทุกคนเราก็จะไปเช็คอีเมลกันไปแบบเช็คงานกันเช็คงานใน YouTube เอ่ยงานของคุณแม่ต่างๆเอ่ยนะแล้วก็ ทานข้าวแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะกลับมาลุยอ่านหนังสือกวกันต่อ
เออพออ่านหนังสือเสร็จใช่ไหมตอนเย็นๆเราก็จะมาแบบออกกำลังกายช่วงนี้เราออกกำลังกายทุกๆวันเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยออกแบบ professional แบบ
อุ้ยปิมออกแบบฉันต้องออกตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นมือใหม่เหมือนกัน
ท่าเธออะไรก็คือยังดูแปลกๆอยู่แต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มอ่ะนึกออกป่ะมันก็จะไม่ได้เริ่มสักทีเพราะฉะนั้นอ่ะ ถึงชีวิตมันจะยุ่งแค่ไหนทุกคนแต่การออกกำลังกายก็เป็นอะไรที่สำคัญมากปิมก็เลยแบบโอเคงั้นฉันเริ่มเลยแล้วกันฉันออกไปเลยแล้วกัน ทำไมต้องยิ้มให้ตัวเองไม่เข้าใจ ใครเป็นบ้างเวลาแต่งหน้าแล้วแบบ สวยสวยจังเลย จะมีความแบบว่าเฮ้ยภูมิใจฉันแต่งหน้าสวยวันนี้ อ่ะต่อไปนะทุกคนเขียนคิ้ว ค่ะค่ะ ความว่าเคอรี่โทรหาทุกวันโทรหายิ่งกว่าผู้ชาย ก็คือผู้ชายนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเขามาส่งของเขาไม่ได้มาจีบนึกออกปะ อ่ะเสร็จแล้วงานคิ้วเสร็จงานงานอะไรต่ออ่ะทุกคนปกติแล้วเนี่ยปิมก็คือจะดัดขนตาเลยใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเออวันนี้มันมีความว่าวอล์กขออนุญาตกรีดตาสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ต่อไปนะทุกคนก็เป็นลิปวันนี้จะใช้ Nude Drop ของ Holika Holika ทารอบปาก เกลี่ยขอบไม่ให้ขอบมันแบบว่าเป็นขอบปากที่ชัดเจนเพราะว่าการที่มันเป็นขอบปากที่ชัดเจนอ่ะมันจะทำให้ดูแก่เสร็จแล้วก็จะใช้ ysl สีหกหนึ่งสามทาด้านใน โอเคเดี๋ยวปิมขออนุญาตไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าเดี๋ยวมาเจอกันจ้า ชาดาทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอีเมลกันไปตรวจงานกันแล้วก็ไปตัดต่อวิดีโอกันจ้า ตอนนี้นะทุกคนก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาของกินในครัวนะ
นี่วันนี้ก็จะกินเป็นไก่ผัดซีอิ๊วแกงจืดดอกไม้จีน คือมีความว่าหน้าตาไม่จีนเลยแต่ว่าอาหารทุกอย่างเป็นจีนแล้วก็คุณตาเป็นคนจีนจริงๆจ้ะ นี่ ไปเอาดอยคำมาทุกคน และแล้วนะทุกคนเราก็เดินทางมาถึง part ที่เราไม่อยากให้ถึงนั่นก็คือการอ่านหนังสือสอบใบประกอบวิชาชีพนะทุกคนตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเนี่ยปิมก็จะอ่านแบบยาวๆหรืออาจจะมีพักเบรกแบบ
กินขนมจุ๊บจิ๊บฟังเพลงบ้างนะแต่ว่า
ส่วนใหญ่ก็คืออ่านหนังสือไป เริ่มอ่านกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะต่อไปก็จะไปออกกำลังกายกันซึ่งก่อนออกกำลังกายเนี่ย
ปกติแล้วถ้าวันไหนหิวก็จะกินแบบกล้วยสักลูกนึงหรือว่าจะเป็นนม almond milk แบบนี้นะทุกคนแต่ว่า
วันนี้ไม่หิวเลยก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายเลยปิมก็เป็น beginner เหมือนกันสำหรับการออกกำลังกายถ้าบางท่าก็อาจจะตลกบ้างห้ามขำโอเคไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มต้นการออกกำลังกายนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยปิมก็ออกกับเทรนเนอร์บ้างบางครั้งถ้าเขาไม่อยู่นะก็จะมาออกแบบตามใน YouTube อะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้นะคนที่ปิมออกตามก็ชื่อพาเมล่านะจ๊ะส่วนวันนี้เราก็จะมาออกหน้าท้องแล้วก็มาออก fat burn ทั้งร่างกายนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น Fat Burn คนนี้ปิมออกตามเชรินคิมนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ ไปไปเริ่มกันเลย ทุก ก็วันนี้การออกกำลังกายก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคน ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทาครีมกัน เอ้ย เมื่อเช้าลืมบอกไปเพื่อนๆว่าใช้เจ้าน้องสองตัวนี้อยู่ชาดา innisfreeblacktea Youth Enhancing Cream and Ampoule ก็ด้วยไลฟ์สไตล์ช่วงนี้เลยเพื่อนๆ อย่างที่บอกไปว่าปิมอะทำงานหนักมากๆนะ ทั้ง
เป็นงาน YouTube เอ่ยงานแบบช่วยคุณแม่เอ่ยแล้วไหนจะต้องอ่านหนังสือใบประกอบวิชาชีพอีก
ทำให้เราเนี่ยนอนน้อยมาก แล้วไปได้ยินมาว่าน้องสองตัวนี้เนี่ยเขาเป็นลายที่ออกใหม่ทุกคนออกเมื่อต้นเดือนมกราคมเมื่อปี หกสี่ นี่เองนะ ช่วยในเรื่องของฟื้นฟูผิวที่ขาดการพักผ่อน มันเหมาะสมเหมาะมงกับผิวของเรามากๆ เพราะว่าเราก็แบบนอนน้อยอะเนาะ ประจวบเหมาะกับปีนี้ก็อายุแบบ
อานาม ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ค่อนข้างแก่แล้ว แต่ด้วยความที่ New Year Resolution ไง
ปีใหม่แล้วสวยแล้วผิวเราต้องสวยขึ้น ผิวเราต้องดูเด็กขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยเออมาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรให้มันแบบว่าดูแลผิวแบบจริงจังขึ้นมาสักที น้องสองตัวนี้นะ เป็นสกินแคร์ที่ช่วย reset ห้าสัญญาณผิวจากความเหนื่อยล้าไม่ว่าจะเป็นด้านผิวแห้งกร้าน ผิวหมองคล้ำ ผิวโทรมผิวไม่เรียบเนียน แล้วก็ผิวแพ้ง่าย ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นชาเขียวสีดำทุกคน
ชาเขียวสีดำคืออะไร ชาเขียวสีดำกับชาเขียวสีเขียวแตกต่างกันยังไง
ชาเขียวสีดำเนี่ยนะ มันจะมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่า และก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย อ่ะ มาเริ่มกันที่น้องแอมพูตัวนี้ก่อนนะ น้องแอมพูตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการชะลอวัย แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยเทคโนโลยีของทางแบรนด์ที่นั่นก็คือ Reset Concentrate ที่จะช่วย Reset ผิวของเราได้อย่างรวดเร็วจากวันที่แสนยาวนานแล้วก็เหนื่อยล้านะ ด้วยสารคาเทชินนะ สารคาเทชินนะทุกคนซึ่งได้จากใบชาเนาะที่ได้มาจากกระบวนการหมักต่างๆ แล้วน้องเขาเนี่ยก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วย การชะลอวัยนะแล้วก็สารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งค้นพบได้ในใบชาเขียวสีดำจากเชจู ใครที่แบบมีความหน้ามันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะทุกคน เพราะปิมเนี่ยก็หน้ามันเหมือนกันแต่น้องแอมพูตัวนี้เนี่ยใช้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้มันมันเพิ่มอะวันไหนที่เจองานเครียดๆมานะ มาเจอน้องตัวนี้แช่ตู้เย็นเข้าไปอีกนะทุกคนแบบโคตรฟินอะอ่ะมาดูตัวครีมในลายนี้กันบ้างเนาะครีมตัวนี้เป็นครีมชะลอวัยช่วงกลางคืนนะแต่ถามว่าจริงๆอ่ะปิมก็ใช้ทั้งกลางวันกลางคืนแหละเนื้อครีมเขาเนี่ยเนื้อมันเป็นแบบเนื้อพุดดิ้งอ่ะกดลงไปมันก็แบบเด้งดึงเด้งดึงขึ้นมานะเอาจริงๆอ่ะปิมค่อนข้างชอบนะตัวครีมของเขามากๆเลย
Okay.
วันไหนนอนน้อยๆก็คือว่าโบกไปเลยจ้า
แล้วกลิ่นคือไม่ต้องพูดถึงทุกคนมันผ่อนคลายแบบมันเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติอะมันเนี่ยเวลาปิมทาครีมสนะปิมก็จะแบบยกขึ้น ใช้แค่หนึ่งครั้งก่อนเข้านอนสัมผัสได้ถึงความแตกต่างโดยทันทีด้วยสูตร Night Defense Formula บำรุงผิวอันแสนเหนื่อยล้ายามค่ำคืนเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ผิวของเราจะขาดน้ำในระหว่างการนอนหลับสาเหตุมาจากผิวเนี่ยตึงเครียดระหว่างวันและสูตรนี้เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงและรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวตลอดทั้งคืน อ่ะเดี๋ยวมาดูคำเคลมกันกลุ่มเป้าหมายของผู้ใช้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบเก้า ปีเนี่ยเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงของตนเองเทียบตั้งแต่มีการเริ่มใช้จนถึงปัจจุบันเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่อง หนึ่ง ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้นทันที สอง ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสขึ้น สาม สภาพผิวโดยรวมดูดีขึ้น สี่ ผิวเรียบเนียนขึ้นและ ห้า ผิวแลดูผ่อนคลายขึ้นอ่ะสำหรับปิมนะปริมเห็นผลครบทั้งห้าข้อแต่ผิวเรียบเนียนอ่ะปริมรู้สึกว่าปริมยังไม่ได้เห็นผลมากสักเท่าไหร่อาจจะเพิ่งใช้ด้วยสองวีคด้วยละมั้งน่าจะต้องแบบใช้เวลาในการใช้ถ้าถามว่าเจ้าตัวแอมพูกับตัวครีมเนี่ยแตกต่างกันยังไงตอบตรงๆเลยนะว่าตัวแอมพูเนี่ยเขาจะเข้มข้นกว่าแต่ว่าตัวครีมเนี่ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าก็ถ้าใช้คู่กัน Perfect Duo ของการรีเซ็ตผิวเลยจะเห็นผลได้เร็วมากยิ่งขึ้นถ้าเราใช้ควบคู่กันนะสรุปว่าใช้เจ้าน้องสองตัวนี้แล้วรู้สึกเลยนะทุกคนว่าผิวมันดูเต่งขึ้นมันดูฟูขึ้นผิวมันดูยืดหยุ่นขึ้นได้ feel นางเอกเกาหลีไปหนึ่งกลุ่มจ้าใครสนเจ้าน้องลายนี้นะทุกคนก็ราคาค่าตัวของน้องแอมพูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทมาในปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตรส่วนเจ้าน้องครีมตัวนี้มาในปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ innisfree สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศหรือว่าใครไม่สะดวกนะ สั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee แล้วก็ Konvy จ้า ตอนนี้นะทุกคนเราก็มานั่งเคลียร์งานต่างๆนะที่ยังทำไม่เสร็จเมื่อช่วงกลางวันนะ แล้วก็
ก็จะใช้เวลานี้เนี่ยเคลียร์สะสางงานทั้งหมดทั้งวันให้มันจบปิดภายในวันนี้วันเดียวเลย
จะทำถึงประมาณสักเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเวลารีแลกซ์ของเราจ้า ทุกคนในที่สุดนะเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยมาทั้งวันนั่นก็คือ ดูซีรีส์เกาหลีทุกคน ก็มันเป็นเรื่องที่น้องเราอ่ะเออ recommend มาว่ามันสนุกเว้ยทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยหล่อมากทุกคน โอ้โห
왜? 아는 사람이에요?
โอ้โห
아니요.
ตุย สตาร์ทอัพคือเอาเรื่องมากดูทีเดียวก็คือสองตอนรวดๆเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองครึ่งแล้วนะทุกคนก็ขออนุญาตปิด vlog ไว้แค่นี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ใครอยากจะให้แบบทำ vlog แบบนี้อีกก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย